สวัสดีค่ะ ต้อนรับสมาชิก Zoom ทุกท่านนะคะ เข้าสู่ห้องกิจกรรม DMZ Dhamma Media on Zoom ค่ะ ที่ในวันนี้เราจะได้มาพบกันกับช่วงของ Zoom Idol นะคะ พบกันทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ ทักทายสมาชิกทุกท่านนะคะ ที่เข้าสู่มาแล้วตอนนี้นะคะ ส่งหัวใจส่งความปรารถนาดี ส่งความสุข ส่งความใสให้กันทั่วโลกเลยนะคะ ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็น ที่ใดก็ตามนะคะ ที่รับฟังอยู่นะคะ ได้ยินเสียงหรือเปล่าหรืออย่างไรนะคะ ก็ แชทกันเข้ามานะคะ ได้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะ แต่ละท่านอยู่ที่ไหนอย่างไรกันบ้างนะคะ ต้องบอกว่ารายการ Zoom Idol นะคะ จะทำให้ทุกท่านนั้นได้มีโอกาสค่ะ มาศึกษาเรื่องราวของไอดอลที่เรานำมานะคะ เชิญมาในหลากหลายวงการอาชีพ มาร่วมกันพูดคุยถึงสิ่งที่พวกเขาเหล่านั้นได้นำข้อคิดข้อธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปปรับใช้ให้ชีวิตนั้นมีความสุขแล้วก็ประสบกับความสำเร็จค่ะ ต้องบอกว่าวิถีชีวิตของสามเณรเปรียญธรรมวัดพระธรรมกายนะคะ ก็เป็นอีกเอ่อศาสนสถานที่กล่าวถึงทางด้านการฝึกอบรมสามเณรให้สมกับเป็นหน่อเนื้อเชื้อไขขององค์พระจอมไตรค่ะ เต็มเปี่ยมเพียบพร้อมไปด้วยปริยัติปฏิบัติปฏิเวทและเทศนา โดยมุ่งหวังให้เป็นศาสนทายาทที่ดีที่ชาวโลกรอคอยนะคะ เช่นเดียวกับ Zoom Idol ของเราในวันนี้ที่ท่านนั้นก็คือสามเณรแล้วท่านก็มีโอกาสเข้ามาศึกษาคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็ยอดมหาปูชนียาจารย์ ทำให้วันนี้เกิดความเปลี่ยนแปลงและความสุขในการใช้ชีวิตภายใต้ร่มกาสาวพัสตร์ค่ะ ซึ่งนะคะตอนนี้นะคะสามเณรก็พร้อมแล้วนะคะ ที่จะพูดคุยกับทุกท่านนะคะ อยู่ในซูมกับเราเรียบร้อยแล้วค่ะ สามเณรวสุบัณฑิต ภูชิตธนิสร สามเณรรุ่นมัชชิมหนึ่งอายุ ยี่สิบ ปี ปัจจุบันกำลังศึกษาชั้นประโยคปริญญาธรรมกะห้าค่ะกับนมัสการพระสามเณรค่ะ
เจริญพรครับผม
ค่ะสามเณรคะอยากให้สามเณรได้เล่าถึง ก่อนที่จะมีโอกาสมารู้จักวัดพระธรรมกายเจ้าค่ะสามเณรเป็นยังไงบ้างคะชีวิตในตอนนั้น
ก็ตอนนั้นปกติผมเข้าวัดเป็นประจำอยู่นะครับตั้งแต่เล็กๆเลยครับผม แล้วก็ เข้ามาตลอดครับมีโยมแม่เป็นกัลยาณมิตรครับผม แล้วก็
ตั้งแต่ประมาณกี่ขวบเจ้าคะที่สามเณรพอจำความได้
โหตั้งแต่จำความได้ก็ประมาณสองสามขวบเลยครับเล็กมากเล้ยครับผม
อืม โอ ตอนนั้นสามเณรมาทำอะไรบ้างเจ้าคะเด็กๆเล็กๆแบบนี้โอ้โหอย่างในภาพ
ก็ ก็มาเป็นอาสาสมัครต้อนรับหลวงพ่อครับผม
อืม
ทุกวันอาทิตย์ครับ
อืมสิ่งที่ตอนนั้นสามเณรได้มาทำหน้าที่ต้อนรับหลวงพ่อทำอะไรบ้างคะสามเณร
ก็ เราก็แค่เตรียมใจกับเตรียม ร่างกายให้พร้อมครับแล้วก็ไปต้อนรับหลวงพ่อครับผมหลวงพ่อก็จะให้ธรรมะก่อนเข้าไปครับ
อืม
แล้วแล้วก็มีประโยคประจำที่ท่านชอบถามครับว่าใครจะบวชตลอดชีวิตบ้างครับผมก็ เป็นหนึ่งในคนที่ยกมือด้วยครับ
โอ้โหสาธุค่ะอะไรที่ทำให้สามเณรคิดตอนนั้นว่าเราจะต้องยกมือหรือว่าเอ้ยเรา รู้สึกว่าอยากทำตามที่เพื่อนๆทำหรือว่าตอนนั้นในใจเนี่ยคิดยังไงบ้างคะสามเณร
ก็ ปกติผมว่าชอบพระครับผมเห็นพระเยอะๆแล้วลองอยากเป็นพระบ้างครับ
อืม
ก็เลย ก็เลยตัดสินใจบวชตั้งแต่เล็กๆเลยครับแล้วก็บวชทุกเทอมทุกเทอมต่อเนื่องมาเรื่อยๆครับ
อืมตอนนั้นเริ่มพอยกมือตอบคำถามหลวงพ่อเรียบร้อยแล้ว อายุประมาณกี่ขวบคะสามเณรที่มีโอกาสได้เริ่มบวช
ประมาณห้าขวบครับเล็กมากเลยครับ
โอ้เล็กมากเลยนะเจ้าคะปกติแล้วเนี่ยเกณฑ์ของการเข้าบวชได้เนี่ยนะคะจะต้องหกขวบขึ้นไปถึงเจ็ดขวบทำไมตอนนั้นสามเณรห้าขวบมีความตั้งใจแล้วว่าอยากจะบวช
ครับผม ใช่ ตอนนั้นผมแบบอยู่ๆก็อยากบวชขึ้นมาเลยครับเพราะว่าเห็น คือตั้งแต่ประทับใจในเห็นพระเยอะๆแล้วชอบครับก็เลยขอแม่บวชนะครับผมตอนแรกแม่ก็ไม่ให้ครับเพราะว่าโอ๊ยเล็กขนาดนี้
อืม ค่ะ เล็กใช่ค่ะสามเณรแล้วแล้วแล้วสามเณรทำให้
บวชเลย
โยมแม่มีความมั่นใจในตัวสามเณรยังไงเจ้าคะว่าแบบโอ้โหเด็กห้าขวบจะปล่อยเด็กไปอยู่ห่างจากอกแม่เนี่ยจะอยู่ยังไงสามเณรทำความมั่นใจให้กับโยมแม่ยังไงเจ้าคะ
ก็ ตอนต้อนรับหลวงพ่อผมก็หาช่วงถามท่านเลยครับผม
โอ้
ถามว่าผมมาห้าขวบแล้วผมบวชได้หรือยังครับหลวงพ่อครับ
ถามกับท่านเลยนะคะ
ครับผมท่าน
สุดยอดมากเลย
ท่านก็บอกว่าถ้า
แล้วท่านตอบ
ถ้าลูกมั่นใจก็บวชได้เลยครับผม
โอ้โหตอนนั้นคือเพิ่มความมั่นใจให้กับสามเณรเลยใช่ไหมเจ้าคะ
ครับผม
แล้วสามเณรเอาประโยคนี้ไปบอกโยมแม่หรือเปล่าเจ้าคะ
บอกครับผมบอกว่าหลวงพ่อให้แล้วก็ให้บวชเลยครับผม
โอ้แล้วโยมแม่โอเคตกลงเซเยสเลยหรือเปล่าเจ้าคะ
เซเซเยสเลยครับ
อืมตอนนั้นพอโยมแม่ ได้เอ่ออนุญาตให้สามเณรบวชรู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกปลื้มเลยครับผมอยากลองบวชครั้งแรกเลยครับตอนนั้น ขนขนลุกหมดเลยครับ
โอ้โห คือเป็นภาพตอนนี้เลยใช่ไหมเจ้าคะอันนี้คือบวชสามเณรครั้งแรก
อันอันนี้เป็นภาพบวชครั้งสุดท้ายครับตอนป
อืม
หกครับผมที่บวชยาวมาถึงเนี่ยครับ
อืม โอ้สาธุเจ้าค่ะทีนี้ต้องถามเลยว่าจุดเริ่มต้นตั้งแต่สั่งสมเอ่อเนคขมมะบารมีมาเนี่ยนะเจ้าค่ะ
ครับ
บวชมาตั้งแต่เด็กๆเนี่ยห้าขวบปุ๊บเนี่ยเข้ามาถึงสามเณรปรับตัวหรือว่าทำตามที่พระอาจารย์สอนได้ไหมเจ้าคะ
ก็แรกๆก็จะซนไปหน่อยครับสมาธิสั้นครับปกติก็เลย
อืม
จะมีดื้อบ้างซนบ้างครับแต่อาจารย์ ที่เป็นพี่เลี้ยงก็จะค่อยๆตบๆปรับๆกันไปครับเรื่อยๆจน เราเข้ากับเพื่อนได้เข้ากับกิจวัตรได้เข้ากับบทฝึกที่อาจารย์ท่านมอบหมายมาให้ครับ ก็เลยได้มาจนถึงทุกวันนี้ครับ
ตอนนั้นสามเณรเด็กสุดในรุ่นหรือเปล่าเจ้าคะ
เด็กสุดในรุ่นเลยครับ
โอ้แล้วอย่างนี้สามเณรพี่เลี้ยงท่านดูแล มีมีการดูแลยังไงเอ่อดูแลเราเป็นพิเศษหรือเปล่าหรือว่าดูแลเท่าเทียมกันหมดเลยคะสามเณร
เขาก็ให้พี่เลี้ยงรูปหนึ่งมาคอยประกบเลยครับว่าน้องอาบน้ำได้หรือเปล่า
อืม
สวดมนต์ได้หรือไม่อะไรเงี้ยครับนั่งสมาธิหลับหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ
อืม อืมแล้วตอนนั้นสามเณรเป็นยังไงบ้างคะโยมโยมพี่อยากฟังมากเลยว่าห้าขวบฝึกตัวยังไงคะ
ก็จะมา แรกๆพอมาบวชใช่ไหมครับพอปลงผมเสร็จเขาก็จะให้เรา อบรมอยู่ในที่ไซต์ใช่ไหมครับผมโยมแม่ก็กลับบ้านใช่ไหมครับ
ค่ะ
ตอนกลับบ้านโหร้องไห้ร้องห่มร้องไห้ใหญ่เลยครับ
สามเณรก็ร้องไห้ใช่ไหมคะ
ครับผม
แล้วทำยังไงต่อคะ
ตอนนั้น ก็ พยายามคิดว่าเออเราติดตัดสินใจมาบวชแล้วเราก็ต้องทำให้มันถึงที่สุดครับผม
อืมคือกลืนน้ำตาเลยแหละโยมพี่ว่านะตอนนั้นน่ะณจุดนั้นเนี่ยต้องกลืนน้ำตาแล้วก็อดทนสู้อย่างลูกผู้ชายที่ตัดสินใจเด็ดเดี่ยวแล้วว่าต้องบวชให้ได้แล้วก็ผ่านมาได้ในทุกๆปีหรือเปล่าเจ้าคะสามเณร
ครับทุกๆปีครับเพราะว่าปีสองปีแรกๆก็จะร้องไห้ครับแต่หลังๆมาก็จะเริ่มปรับตัวแล้วก็ชินกับเพศสมณะมากขึ้นครับ
อืมทีนี้ต้องถามสามเณรค่ะว่า บทฝึกระหว่างการเป็นสามเณรภาคฤดูร้อนในแต่ละปีที่สามเณรบวชมากับการที่มีโอกาสตัดสินใจว่าจะบวชยาวแล้วบทฝึกที่เราสั่งสมมาอย่างเงี้ยค่ะมีการปรับเปลี่ยนนิสัยให้กับสามเณรยังไงบ้างคะ
ก็ปรับเปลี่ยนเยอะมากครับเพราะว่าปกติผมจะเป็นคนที่แบบ สมาธิสั้นใช่ไหมครับแล้วก็เป็นคนอารมณ์ร้อนครับเวลา อะไรกระทบหน่อยก็อารมณ์ไม่ดีครับหงุดหงิดแล้ว แต่พอมาบวชเรียนปุ๊บก็จะมีเพื่อนๆคอยชี้แนะอาจารย์คอยเป็นกัลยาณมิตรให้ครับ เราก็จะใจเย็นขึ้นสงบขึ้นแล้วก็เก็บอารมณ์ได้มากขึ้นครับอดทนมากขึ้นครับผม
อืมมีความอดทนมากขึ้นแล้วพอจุดที่สามเณรตัดสินใจว่าจะบวชยาวอย่างเงี้ยค่ะ ตัดสินใจจากอะไรแล้วเอ่อได้ไปคุยกับโยมพ่อโยมแม่ยังไง
ครับผม
ท่านถึงตัดสินใจว่าอ่ะเมื่อสามเณรเลือกแล้วก็
ก็
เลือกตามนั้น
ก็จากไอ้นี่แหละครับที่ไปต้อนรับหลวงพ่อแล้วก็ยกมือทุกรอบเนี่ยแหละครับ
ค่ะ
เอามาเป็นแบบว่าเออเราตั้งสัจจะบารมีกับหลวงพ่อไว้แล้วเราก็ต้องทำให้ได้ครับ แล้วพอเราไปขอโยมแม่โยมแม่ก็ไม่ได้ติดอะไรครับผมก็อนุญาตหมดทุกคนครับ
อืม อืมอ่าจากสามเณรที่บวชในแต่ละปีจนมาเป็นสามเณรประจำมีความเปลี่ยนแปลงหรือว่าแตกต่างยังไงเพราะว่าทั้งชีวิตก่อนหน้านี้ก็ทั้งทางโลกและทางธรรมแต่ตอนนี้คือต้องมาทางธรรมอย่างเดียวมีการปรับเปลี่ยนยังไงหรือว่าฝึกบทฝึกที่เพิ่มขึ้นของสามเณรเป็นยังไงบ้างเจ้าคะ
ครับผมก็ด้วยด้วยสังคมสามเณรมันเป็นสังคมนักบวชใช่ไหมครับแล้วก็จะมีการประเมินในแต่ละปีครับผมเราก็จะมีบทฝึกเช่น ยู จี ไฟว์ มาเป็น หลักในการประเมินแต่ละปีแต่ละปีครับว่าเราพัฒนาอะไรตรงไหนบ้างครับทำให้เราแข่งขันที่จะพัฒนาตัวเองให้ดี ยิ่งยิ่งขึ้นไปครับผม
อืม
โดยที่ไม่ต้องสนใจบุคลิกเก่าครับ
อืม เอ่ออยากให้สามเณรได้ขยายความถึง ยู จี ไฟว์ เจ้าค่ะเผื่อว่าสมาชิกซูมที่ฟังอยู่อาจจะยังไม่ทราบว่า ยู จี ไฟว์ เนี่ยของสามเณรต้องทำยังไงบ้างเจ้าคะ
ก็ ยู จี ไฟว์ ก็จะมีสะอาดใช่ไหมครับระเบียบสุภาพตรงต่อเวลาสมาธิครับผมอาจารย์นั่นก็จะ คอยมาดูว่าแต่ละคนเนี่ยมีสสะอาดมากน้อยขนาดไหนชั้นจัดเรียบร้อยหรือเปล่า ระเบียบนี่ก็ การจัดวางของเป็นยังไง ระเบียบในการนุ่งห่มอะไรเงี้ยครับ สุภาพก็จะดูว่าเรามีความเคารพมากน้อยแค่ไหนครับผมตรงต่อเวลาท่านก็จะเช็คตามเป็นกิจวัตรกิจวัตรไปครับ
อืม อืม
สมาธินี่ก็ไม่ได้โฟกัสแค่การนั่งสมาธิอย่างเดียวนะครับ
ค่ะ
โฟกัสที่สมาธิว่าอาจารย์ให้งานไปแล้วเรามีความ ตั้งใจในการทำงานนั้นให้ออกมาดี มากน้อยขนาดไหนครับผม
อืม เดี๋ยวโยมพี่จะถามสามเณรค่ะว่าเอ่อก่อนหน้านี้ที่สามเณรบอกว่าเป็นเด็กที่ยังไม่ได้มีความเอ่อมีสมาธิสั้นยังไม่ได้ฝึกเพราะอาจจะเรายังเด็กใช่ไหมคะแต่พอได้มีโอกาสมาบวชเป็นสามเณรแล้วค่ะการมีสมาธิเนี่ยมันเพิ่มขึ้นไหมคะสามเณร
เพิ่มขึ้นครับผมเพราะว่าการทำสมาธิมันทำให้แบบว่าเหมือนเราทบทวนในแต่ละวันว่าเราทำบุญอะไรไปบ้างเราทำกิจวัตรอะไรไปบ้างครับ แล้วพอเราสมาธิดีขึ้นทุกอย่างก็จะตามมาเองครับ
อืม
เราก็จะสะอาดมากขึ้นมีความเป็นระเบียบ สุภาพมากขึ้นตรงต่อเวลาครับแล้วก็มันจะตามมาเรื่อยๆครับผม
อืมตรงนี้สามเณรชอบไหมเจ้าคะกับชีวิตที่พูดง่ายๆว่ามันต้องอยู่ในกฎในระเบียบและอย่างที่บอกก็คือมี พระพี่เลี้ยงมีพระอาจารย์คอยขนาบไปตลอดอย่างเงี้ยค่ะ ฝึกตัว ยี่สิบสี่
ก็
ชั่วโมงเลย มีความรู้สึกชอบไหมคะ
ครับผม ก็ชอบครับเพราะว่ามันดูตื่นตื่นเต้นดีครับอาจารย์มาคอยประเมินตลอดครับผมเราก็ได้ประโยชน์ด้วยครับเพราะว่าเราจะได้พัฒนาตัวเองให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปครับผมไม่
อืม
เป็นคนอยู่กับที่ครับ
อืม ต้องถามสามเณรเจ้าค่ะว่าจุดไหนที่สามเณรบอกว่าได้พัฒนาเนี่ย จุดไหนบ้างที่สามเณรรู้สึกว่ามีพัฒนาเกิด มีพัฒนาการเกิดขึ้นกับตัวของสามเณรเองบ้างเจ้าค่ะ
จุดแรกเลยครับนั่งสมาธิครับผม
อืม
ปกติสมาธิสั้นใช่ไหมครับเรานั่งธรรมะไปสักพักสักพักเราก็จะหลับนะครับจะฟุบจะนอนไปกับพื้นแล้วครับเด็กๆ
โอ้ <laughs>
ครับผม แต่หลังๆมาเราก็จะเริ่มปรับว่าเออเราทำอย่างนี้ไม่ได้นะถ้าเราบวชต่อไปเรื่อยๆเราต้องไปเทศญาติโยมต้องไปนำโยมนั่งสมาธิและถ้าเราไปหลับโชว์โยมแบบนี้มันไม่เหมาะสมครับ
อืม
ครับทุกวันนี้ก็เริ่มปรับเรื่อยๆแล้วครับผมเริ่มไม่ค่อยหลับแล้วครับ
วิธีการปรับค่ะสามเณรโยมพี่ขอเป็นวิทยาทานหน่อยเผื่อว่าผู้ปกครองที่เป็นสมาชิกซูมที่ชมอยู่เนี่ยนะคะ อยากที่จะนำวิธีการของสามเณรไปบอกลูกหลาน เพราะเชื่อได้แน่ว่าเด็กๆทุกคนนะคะ ก็ยังไม่ได้มีโอกาสได้ฝึกสมาธินานๆ เขาจะได้มีแนวทางไปให้ลูกหลานได้ฝึกสมาธิบ้างเจ้าค่ะ
ครับผมอ๋อขั้นแรกก็ต้อง ภาวนาไปเรื่อยๆครับอันนี้ขั้นแรกนะครับภาวนาก็ สัมมาอรหังสัมมาอรหังไปเรื่อยๆครับผมจนกว่า จนกว่าเราจะรู้สึกลืมแล้วก็ไม่ได้สัมมาอรหังครับแบบนั่งสบายๆครับผม แต่ถ้าถ้าเราจะนั่งดีๆก็ต้องนึกถึงองค์พระดวงแก้วครับนึกเป็นนิมิตไปเรื่อยๆครับผม
อืม อืม แล้วพอถ้าสมมุติว่าเรารู้สึกว่าเอ๊ะ เหมือนจะหลับแล้วอย่างเงี้ยแบบเด็กๆเนี่ย เชื่อได้แน่ว่ามันก็ต้องมีเผลอบ้าง จะหลับแล้วเราดึงสติยังไงคะสามเณร
ก็ นึกถึงว่าเรา นึกถึงอนาคตเราครับผมว่าเราต้องเป็น เนื้อนาบุญให้แก่ญาติโยมครับ
อืมตรงนี้
เราทำอย่างนี้ต่อไปมันไม่เหมาะครับผม
โอ้โห
ต้อง
ปลื้มเลยนะคะ โอ้โห ทีนี้ต้องสอบถามถึงเรื่องของการเรียนปริญญาธรรมบ้างเจ้าค่ะ เพราะว่าการก้าวเข้ามาใช้ชีวิตของสามเณรเนี่ย สิ่งสำคัญคือการเรียนพระบาลีเจ้าค่ะ ตรงนี้เป็นยังไงบ้างเจ้าค่ะสามเณร
ครับ ก็ปีแรกๆจะไม่ค่อยเข้าใจครับเพราะว่าเรามาเรียนวิชาใหม่ใช่ไหมครับก็ต้องค่อยๆศึกษากันไปครับแต่หลังๆมาพอเราเข้าใจเรื่อยๆแล้วมันก็จะ คือทุกปทมันจะมีความเกี่ยวเนื่องกันครับ
อืม
ถ้าเราเรียนปทนี้ได้ปุ๊บขั้นต่อไปก็จะง่ายขึ้นง่ายขึ้นเรื่อยๆครับผม
วิธีการในการที่สามเณรใช้ในการเรียนบาลีอย่างที่บอกว่ามันเป็นวิชาใหม่ที่ในชีวิตเดิมเนี่ยไม่เคยได้เรียนไม่เคยได้ศึกษาวิธีการในการที่สามเณรใช้เพื่อสร้างความเพียรทำยังไงเจ้าคะ
วิชา ก็ ให้ก่อนอื่นให้นั่งสมาธิก่อนเรียนเลยครับผม
อืม
นั่งก่อนอ่านหนังสือครับนั่งนั่งนั่งปุ๊บแล้วก็ก็กำหนดเป้าหมายครับว่าเราจะแปลจากหน้าไหนถึงหน้าไหนครับแล้วก็ทำเป็นเป้าแล้วก็ทำให้ได้ทุกวันครับผม เพราะว่าที่โรงเรียนก็จะมีการให้ออกมาแปลหน้าชั้นอยู่แล้วครับเราก็จะ มีเป้าที่กำหนดไว้ว่าเราต้องแปลถึงนี่หน้าถึงนี่หน้าวันหนึ่งครับผม ก็ทำตามเป้าได้เลยครับ
อืม ก็คือตั้งเป้าในทุกๆวันแล้วก็พยายามทำให้สำเร็จในทุกๆวันใช่ไหมคะสามเณร
ใช่ครับใช่ครับ
อืมค่ะแล้วสำหรับเรื่องราวของการที่ได้มีโอกาสมาอยู่กับเพื่อนมาใช้ชีวิตร่วมกับเพื่อนสามเณรตรงนี้สามเณรมีความประทับใจยังไงบ้างเจ้าคะ
ก็ประทับใจเพื่อนๆครับเพราะว่าเพื่อนๆก็เป็น ทุกคนก็ต่าง คอยเป็นกัลยาณมิตรให้กันและกันครับเวลาผมท้อเวลาเพื่อนท้อก็จะคอยค่อยๆให้กำลังใจซึ่งกันและกันครับผม ก็จะประคับประคองกันอยู่ ยาวๆได้ครับ
อืมอยากให้สามเณรได้พูดถึงเรื่องของการประคับประคองเอ่อในการที่จะอยู่ในชีวิตแบบนี้เพราะว่าก็อย่างที่ทราบก็คือสามเณรก็คือยังเป็นเด็กแล้วก็ก้าวเข้ามาใช้ชีวิตสามเณรตั้งแต่ยังเป็นเด็กอย่างเงี้ยค่ะมีการประคับประคองกันยังไงหรือว่าให้กำลังใจกันยังไงในการสร้างบารมีกันแบบเป็นทีมแบบนี้เจ้าค่ะ
ก็ เอามโนปณิธานหลวงพ่อเป็นหลักเลยครับผม ว่าเราจะ รื้อสัตว์ขนสัตว์แล้วแล้วก็สร้างบารมีไปกับหลวงพ่อครับผมเพราะว่าถ้าเราพลาดหลวงพ่อไปเราก็จะอาจจะ พลาดยาวเลยครับไม่ได้มาอยู่ในเส้นทางบุญอย่างนี้ครับผม ก็ใช้เรื่องนี้คอยอธิบายเพื่อนแล้วก็ทำให้เพื่อนเข้าใจใน หลักตรงนี้ครับ
สามเณรคิดว่าการที่สามเณรได้ก้าวเข้ามาใช้ชีวิตแบบนี้ค่ะ สามเณรคิดว่าสามเณรมีความสุขหรือว่าได้โอกาสมากกว่าเด็กๆคนอื่นยังไงบ้างเจ้าคะ
ก็อาจารย์พระพี่เลี้ยงครับก็จะย้ำเสมอครับว่า เราเป็นผู้ได้โอกาสนะครับไม่ใช่เป็นผู้ด้อยโอกาส เราได้โอกาสในการสั่งสมบุญได้มาได้มาศึกษาพระธรรมคำสอนครับผม คือถ้าเราศึกษาไปนานๆใช่ไหมครับเราก็จะได้ โอกาสหลายอย่างเลยครับไปต่างประเทศไป เทศสอนไปเผยแพร่ธรรมะที่ หลายที่ครับผม
อืมค่ะเห็นที่สามเณรบอกว่าชีวิตของสามเณรเนี่ยเรื่องของเอ่อเวลาในการทำงานหรือว่าทำอะไรต่างๆเนี่ยก็จะใช้หลักพรหมวิหารสี่ตรงนี้อยากให้สามเณรได้อธิบายขยายความหน่อยเจ้าค่ะว่าพรหมวิหารสี่กับการใช้ในการทำงานเป็นยังไงเจ้าค่ะ
ก็ สมมุติเรารักในงานคอมใช่ไหมครับเราก็จะมีฉันทะว่าเรารักในงานคอมครับผมและเราก็จะมีวิริยะตามมาครับก็เลยเพียรพยายามฝึกฝนครับแล้วก็มีจิตตะที่ต้อง ใช้ความคิดในสิ่งนั้นๆครับ แล้วก็วิมังสาก็ต้องไต่ตองสิ่งที่เราจะเรียนรู้และสิ่งที่เรารักให้ดียิ่งขึ้นไปครับ ประมาณนี้ครับ
อืม ตั้งแต่บวชครั้งล่าสุดนะคะจนถึงวันนี้สร้างความปลื้มใจให้กับโยมพ่อโยมแม่หรือว่าหมู่ญาติยังไงบ้างเจ้าคะสามเณร
ครับ ก็ ความปลื้มปิติใจเหรอครับ ก็ น่าจะเป็นการเรียนนะครับการเรียน
อืม
แค่แค่เราสำเร็จปทในแต่ละปีแต่ละปีไม่เปล่าประโยชน์ก็ โอเคนะครับ
อืมโยมแม่ท่านเคยมาพูดถึงความปลื้มใจที่มีโอกาสสนับสนุนให้สามเณรได้บวชแบบนี้ยังไงบ้างไหมเจ้าคะ
ก็โยมแม่ก็จะตอกย้ำบ่อยๆครับผมว่าเราโชคดีแล้วครับที่ไม่มาไม่ได้มาอยู่ทางโลกครับผมเพราะว่าทางโลกมัน อึดอัดครับมันมีเรื่องราวที่ หลายเรื่องครับมากระทบจิตใจครับ เณรอยู่ที่นี่ดีแล้วครับเพราะว่า ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่อง สิ่งต่างๆครับผม จะได้ไม่กลัวว่าจะต้องหลุดออกไปข้างนอกครับ
อืม อืมทีนี้โยมพี่อยากให้สามเณรได้ลองเปรียบเทียบชีวิตของสามเณรว่า ชีวิตของสามเณรตอนนี้ค่ะสามเณรคิดว่ามันปลอดภัยกว่าการที่แบบได้จะต้องออกไปเผชิญกับโลกภายนอกยังไงบ้างเจ้าค่ะ
ก็ปลอดภัยที่ว่าเราอยู่ในวัดใช่ไหมครับในวัดเป็นสังคมนักบวชใช่ไหมครับต่างคนต่างก็มีคุณธรรมของกันและกันครับ เราก็จะไม่มีเรื่องปากเสียงเรื่องทะเลาะกันครับผม และก็ ข้างนอกครับถ้าเราอยู่ข้างนอกเราก็จะมี ถ้ามีคนไม่เข้าใจเราสักคนหนึ่งใช่ไหมครับเราก็จะกระทบกระทั่งกันทะเลาะกัน
อืม
เผลอๆถ้าหนักสุดก็อาจจะถึงฆ่ากันตายได้ครับ
อืม
เพราะว่าในในสังคมนักบวชมันปลอดปลอดภัยที่สุดแล้วครับ
อืมค่ะทีนี้โอ้โหสังคมนักบวชที่สามเณรบอกว่าปลอดภัยที่สุดแล้วมันจะต้องเป็นทางเลือกที่ดีมากๆเลยอยากให้สามเณรได้เชิญชวนน้องๆเยาวชนหน่อยค่ะว่าการบวชเนี่ยดียังไงบ้างคะสามเณร
ก็การบวชนะครับเป็นการฝึกฝนอบรมตนเองครับผมให้เป็นคนที่มีคุณธรรมครับของสังคมครับผมจะบวช ภาคฤดูร้อนหรือว่าบวชยาวครับก็ได้คุณธรรมมากเหมือนกันครับผมให้อยากให้น้องๆที่ยังไม่เคยมาบวชก็อยากให้มาลองประสบการณ์การบวชดูครับเราจะรู้ว่ามันดีมากเลยครับผม
อืมแต่ดีที่สุดก็คือบวชแบบสามเณรเลยนะคะบวชแล้วก็ศึกษา ปริยัติธรรมไปเลยนะคะเป็นอายุของพระพุทธศาสนาอีกด้วย
ครับผม ครับผมใช่ครับ
เจ้าค่ะ ทีนี้ต้องถามในส่วนของการที่ตั้งแต่สามเณรเนี่ยเข้าวัดมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะจนถึงตอนนี้ค่ะสามเณรมีความประทับใจยังไงกับ วัดพระธรรมกายหรือว่าวัดพระธรรมกายนั้นได้ให้อะไรกับสามเณรบ้างเจ้าคะ
ประทับใจตรงเรื่องเผยแพร่ครับผมเผยแพร่คำสอนครับเพราะว่าวัดพระธรรมกายมีสาขาเยอะใช่ไหมครับผมแล้วพอมารวมตัวกันทำบุญใหญ่ในวัดนะครับจะมีคนประชากรมากๆครับ ผมก็เลยประทับใจวัดตรงที่ว่าวัดสามารถรวมคนได้เยอะมากๆเลยครับ ก็เลย แบบโห <laughs> สุดยอดเลยครับประทับใจครับผม
ค่ะ
แล้วก็ ถ้าถามว่าวัดให้อะไรกับเราบ้างก็ ให้ทุกอย่างเลยครับให้ที่พักอาศัยให้ ที่อยู่อะไรเงี้ยครับ แล้วก็ให้ชีวิตใหม่กับผมด้วยครับ
อืม ตรงนี้ชีวิตใหม่อยากให้สามเณรได้ขยายความนิดนึงว่าชีวิตใหม่ที่สามเณรบอกเนี่ยมันใหม่ยังไงคะ
ก็จากตอนเด็กใช่ไหมครับเราเป็นคนที่สมาธิสั้นเป็นคนหัวร้อนอารมณ์ร้อนครับแล้วก็ ไม่ค่อยยอมใครเท่าไหร่ครับ แต่พอ มาอยู่ในวัดพระธรรมกายเราฟังธรรมะหลวงพ่อได้นั่งธรรมะเยอะๆใช่ไหมครับเราก็จะเป็นคนที่สมามีมีสมาธิมากขึ้น ใจเย็นมากขึ้นควบคุมตัวเองได้มากขึ้นครับแล้วก็เก็บอารมณ์ได้มากขึ้นครับ
อืม ตรงนี้มันดียังไงคะสามเณรคิดว่าสิ่งที่เราได้ชีวิตใหม่จากวัดพระธรรมกายเนี่ยค่ะ
ก็เวลาเรามาเจออะไรที่ แรงๆกระทบกระทั่งครับเราก็จะ ไม่มี อาการออกครับแบบว่าเก็บเก็บอารมณ์อยู่ครับ
อืม
ไม่แสดงออกมาแบบ หุนหันพลันแล่นครับ
อืม พูดง่ายๆว่ามีสติระงับความโกรธได้ แล้วก็เป็นวิถีของบัณฑิตนั่นเอง ถูกไหมเจ้าคะสามเณร
ใช่ครับผมแล้วก็ด้วยเพศภาวะที่เราเป็นสมณะเราต้องเป็นคนสงบอยู่แล้วครับ
ทีนี้ อืม ค่ะ
เราจะไปมีอารมณ์แบบ ฉุนเฉียวก็ไม่ได้ครับผม
ก็เลยเป็นการฝึกตัวไปไปด้วยในตัวเลยนะเจ้าค่ะ
ใช่ครับ
ทีนี้ต้องสอบถามถึงความตั้งใจของสามเณรค่ะ ตอนนี้นะคะ สามเณรก็เปรียญธรรมห้าแล้วนะเจ้าค่ะ คือความตั้งใจของสามเณรในอนาคตเจ้าค่ะว่ามีความตั้งใจในการเห็นที่บอกสามเณรบอกว่า วัดพระธรรมกายเนี่ยเป็นการขยายงานพระพุทธศาสนาเผยแผ่ไปในต่างประเทศ สามเณรมีความคิดที่อยากจะไปทำงานเผยแผ่พระพุทธศาสนาในต่างแดนบ้างไหมเจ้าคะ
ก็มีมีครับผมมีร่วมกับเพื่อนด้วยครับเพื่อนๆแต่ละคนก็อยากจะไปเผยแผ่ที่ต่างประเทศด้วยครับ
อืม อืม ตั้งเป้าหมายแล้วตอนนี้เริ่มต้นยังไงกันบ้างเจ้าคะ กับสามเณรเพื่อนทั้งหมดที่มีเป้าหมายกัน
ตอนนี้ทุกคนต่างมีเป้าหมายเดียวกันครับว่าจะบวชอุทิศชีวิตก่อนครับแล้ว
อืม
พอบวชเสร็จปุ๊บก็ <coughs> ค่อยต่อยอดไปเรื่อยๆครับผม
แล้วในใจของสามเณรอยากที่จะไปทำหน้าที่อยู่ที่ประเทศใดบ้างเจ้าคะ มีตัวเลือกหรือว่ามีเอ่ออยู่ในใจบ้างหรือยังเจ้าคะ เผื่อว่าสมาชิกซูมนะคะ ที่ได้ดูอยู่เนี่ยอาจจะโอ้โหพอพอเตรียมต้อนรับได้นะเจ้าค่ะ
ครับ อยากไปแถวแถวยุยุโรปครับยุโรปอยาก
โอ้ยุโรปนะเจ้าคะ ตั้งใจไว้ทำไมถึงอยากไปในแถวแถวยุโรปเจ้าคะสามเณร
ก็ มีพอดีผมมีพื้นฐานภาษาอังกฤษอยู่บ้างเล็กน้อยครับแล้วก็แต่แต่ละปีเขาก็จะให้เรียนภาษาใช่ไหมครับเขาผมก็เลือกเรียนภาษาอังกฤษตลอดครับกะว่าจะใช้ภาษานี้ให้ให้คล่องกว่าเดิมครับผม
อืม อืมมี
จะได้ใช้งานในการเผยแผ่ธรรมะไปเรื่อยๆครับ
โหมีความตั้งใจแล้วก็ใฝ่รู้ใฝ่เรียนด้วยเพื่อที่จะทำเป้าหมายของตัวเองให้ชัดเจนสุดท้ายค่ะอยากให้สามเณรได้ฝากอะไรถึง ญาติโยมหรือว่าสมาสมาชิกหรือว่า โยมพ่อโยมแม่หรือคนใกล้เคียงที่มีโอกาสสนับสนุนสามเณรมาตลอดหรือว่าสนับสนุนสามเณรวัดพระธรรมกายบ้างเจ้าคะ
อยากจะฝากว่าขอขอบคุณคุณโยมทุกท่านนะครับสำหรับ สำหรับสิ่งที่มอบให้กับหมู่กุฏิสามเณรครับไม่ว่าจะเป็นกองทุนของขวัญสามเณรกองทุนภัตตาหารครับขอขอขอบคุณคุณโยมทุกท่านที่สนับสนุนต่อไปครับ ครับผม
ค่ะโอ้โหวันนี้นะคะได้รับเรื่องราวดีๆนะคะจากสามเณรวสุบัณฑิตภูชิตธนิสรมากๆเลยที่ได้มาแบ่งปันเรื่องราวประสบการณ์ในการใช้ชีวิตเป็นสามเณรแล้วก็มีความสุขแบบชีวิตนักบวชในวันนี้กราบขอบพระคุณสามเณรเป็นอย่างสูงเจ้าค่ะ
ครับผมเจริญพรครับ
ค่ะ นมัสการเจ้าค่ะ นะคะก็เป็นเรื่องราวดีๆนะคะเราจะได้มีโอกาสนะคะเห็นความตั้งใจของท่านแล้วนะคะสมาชิกซูมท่านใดนะคะรู้สึกปลื้มปิติใจนะคะเราก็ทำหน้าที่กันต่อไปเพราะว่ากำลังของพระพุทธศาสนาเนี่ยยืนหยัดอยู่ได้ไม่ใช่แค่ เราคนเดียวหรือว่าพุทธบริษัทนะคะแค่เพียงหนึ่งเดียวเราต้องร่วมแรงร่วมใจกันเพื่อที่จะดำรงแล้วก็ทำนุอายุพระพุทธศาสนาให้เกิดขึ้นแล้วก็ที่สำคัญเผยแผ่ไปอยู่ต่างแดนอีกด้วยโอ้โหวันนี้สมาชิกนะคะคุยกันเยอะแยะเลยนะคะต้องบอกว่ากราบอนุโมทนาบุญกับสามเณรด้วยก็มีนะคะพี่ฟ้านะคะเยี่ยมยอดชื่นใจนะคะสามเณรนะคะปลื้มใจด้วยนะคะตั้งแต่ห้าขวบเลยพี่สุสวีเดนค่ะ ต้องบอกว่าตอนนี้สมาชิกในต่างแดนนะคะโดยเฉพาะในโซนที่สามเณรบอกว่าอยากไปทำหน้าที่เนี่ยนะคะนี่มาเชียร์เรียบร้อยแล้วนะคะรักสามเณรมากเลยกราบนิมนต์มาสวีเดนโอ้โห เห็นไหมคะ ว่า ผู้มีบุญเนี่ยเขาก็รอคอยนะคะพระภิกษุสามเณรที่จะไปเป็นเนื้อนาบุญเนี่ยแหละในต่างแดนนะคะเพราะฉะนั้นเรานะคะญาติโยมมีส่วนสำคัญถ้าสนับสนุนท่านได้เราก็ถือได้ว่าเป็นกำลังให้ท่านได้ต่อยอดในงานพระพุทธศาสนาต่อไปนะคะวันนี้ค่ะสมาชิกซูมลาทุกท่านไปก่อนนะคะโอ้โหปลื้มใจมากเลยวันนี้นะคะได้ฟังเรื่องราวดีๆแล้วก็โอ้โหสมาชิกซูมนี่นะคะแชร์กันมามากมายแล้วก็คอมเมนต์กันมามากมายเลยวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ